กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับวันนี้ครับเราไปดูการปราบบอส mini boss ที่เหลือนะครับอีก3ธาตุที่ผมยังไม่ได้จัดการก็คือธาตุน้ำธาตุไฟแล้วก็ธาตุหินครับบรรยากาศเป็นยังไงจัดทีมอย่างไรไปดูกันเลย สำหรับบอสตัวแรกนะครับก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยถ้าเกิดไม่สังเกตก็จะไม่เห็นนะครับก็มันจะอยู่ใกล้ๆกับจุดวาร์ปด้วย นะครับถ้าเกิดเราดูจากแผนที่เนี่ยมันก็จะเป็นตัวแรกแหละที่เราเจอถ้าเกิดเราประจนภัยมาตามทางเรื่อยๆเห็นไหมครับมันจะอยู่บริเวณนี้ผม mark จุดไว้ละ เมื่อเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ว่ายน้ำไปได้เลยนะครับผมสิ่งที่แตกต่างจากคลิปที่ผมทำไปก่อนหน้านี้ก็คือผมจะเอาคาย่ามานะครับเพราะว่าคาย่าเป็นน้ำแข็งเนาะน้ำแข็งโดนน้ำมันจะทำการแช่แข็งได้ก็จะเล่นง่ายขึ้น เนื่องจากคลิปที่แล้วมีคนบอกลิซ่าผมเทพเกินไปอยากได้วิธีที่ง่ายกว่านี้ได้ไหมโอเคจัดให้นะครับ <laughs> จัดให้ เมื่อเราเดินมาถึงแล้วนะครับเราก็จะต้องหานี่เป็นวงน้ำนะครับ แล้วบอสจะเกิดออกมานะครับซึ่งการสู้กับบอสตัวนี้เรายิงโดยตรงไม่ได้นะครับบอสมันจะส่งลูกน้องมาสู้กับเรานะครับ ลูกน้องก็จะเป็นพวกสิงสาราสัตว์แล้วแต่ครับมันจะสุ่มครับว่าจะเจอตัวอะไร อันนี้เจอเป็นเป็ดนะครับก็เดี๋ยวน้ำมาแล้วใช่ไหมครับเป็ดนี่คือแช่แข็งไปเลยเพราะว่ามันมีออร่ารอบๆอย่างเงี้ยเราจะเล่นยากก็แช่แข็งไปเลยเสร็จแล้วเราก็ยิงเลย จะยิงไฟใส่ก็ได้นะครับไฟโดนน้ำแข็งก็ละลายเนาะ damage จะแรงมากเหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ละกันเนื่องจากมันมาหลายตัวผมก็เลยใช้ลิซ่าครับ ตัวอะไรเอ่ยสุ่มนะอย่างที่บอกสุ่มนะนี่กบครับผมไม่ใช่กบกบดูยังไงเป็นกบวะกบกับไก่จะคล้ายกันคือมันจะกระโดดทับแต่กบมันจะมี skill คลื่นครับและเวลามันโดดทับอ่ะดูดีๆนะวงของมันเนี่ยถึงจะเห็นว่าเมื่อกี้มันแค่นี้ใช่ไหมครับแต่พอมันโดดอ่ะมันแบบไกลกว่านั้นเยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะหลบการกระโดดโดยที่มีวงอยู่บนพื้นให้หลบเผื่อไปเลยนะครับอย่าหลบพอดีวงและอีกอย่างหนึ่งคือเวลากบกับไก่ตายมันจะมีอย่างนี้ครับระเบิดออกมาคือต้องหนีไกลๆอ่ะหนีให้ไกลที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับเมื่อกี้ผมหนีไม่ทัน เพราะนั่นก็คือถ้าจะฆ่ากบกับฆ่าไอตัวลูกไก่เนี่ยก็ต้องฆ่าจากระยะไกลนิดนึงจะได้หนีทันส่วนสิ่งที่มันทำต่อจากนั้นนะครับคือมันจะทำลายบล็อกครับทำให้เราเล่นยากขึ้นหน่อยนึง ก็ลองดูกันละกันเนาะอันนี้ ต่อไปดูซิมันส่งตัวอะไรมายังคงเป็นเป็ดอยู่เหมือนเดิมครับน่าเสียดายครับแต่คราวนี้มันส่งมา2ชุดแล้วนะ เอาล่ะก็เต็มที่ครับผม อีกตัวหนึ่งอะไรเอ่ยกบครับผม กบก็จะคล้ายๆไอ้ลูกเป็ดอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ เนี่ยแช่ไปเรื่อยๆครับแช่ไปเรื่อยๆช็อตไปเรื่อยๆแช่ช็อตแช่ช็อตอยู่แค่นี้ กระโดดทับอย่าลืมนะครับถอยให้ไกลกว่าที่วงมันบอกนะครับไม่งั้นเจ็บตัวนะครับ
しびれなさい。
คืนมา เมื่อพลังงานหมดพอดีเอาคายามาแช่หน่อยผมฮิวก่อนดีกว่า เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ เอาเฮ้ยบาบาร่าไม่ยอมโจมตี อันนี้เหมือนเดิมนะครับน้ำโจมตีใส่น้ำด้วยกันไม่เข้านะครับแต่ว่ามันเป็น skill ของบาบาร่าไงเวลาเราใช้ skill นี้แล้วเรากดโจมตีมันจะเป็นการ heal ให้เพื่อนนะครับ นี่แหละสาเหตุที่เอาบาบาร่ามาเพราะว่าเอามา heal ครับ โอเคหลบทัน เลือดบอสหายไปเรื่อยๆแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจัดการบอสไม่ได้สักทีเลือดมันรีตลอดอะไรเงี้ยแสดงว่า damage เราไม่พอนะครับ ตัวต่อไปอะไรเอ่ยหมูป่ากับอินซีอินซีไม่สามารถใช้คายาแช่แข็งได้ครับแต่การที่อินซีโจมตีหลบง่ายเพราะมันจะกระพือปีกไปข้างหลังก่อนหนึ่งทีแล้วมันจะพุ่งชนเดี๋ยวดู มันไม่โจมตีเหรอ อันนี้ไงนี่ไงเห็นไหมครับมันจะหลบง่ายครับส่วนหมูป่านี้อย่างง่ายเลยเหมือนเราสู้กับหมูป่าในป่าเลยมันจะมี skill แบบว่าขวิดใส่เราแค่นั้นนะครับแต่ว่าเลือดมันจะ regen เรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็มีตัว damage อะไรก็ประเคนให้เต็มที่ครับจังหวะนี้จะรีลงรีเลือดอะไรเต็มที่เลยนะเพราะว่าหมูเนี่ยถือว่าสู้ง่ายสุดแล้วครับเป็นจังหวะพักเบรกของเรา อาจจะแช่แข็งมันก่อนอะไรก็ได้เต็มที่นะครับ โอเคดูหน่อยซิมีตัวอื่นอีกไหมที่ผมยังไม่เห็นคือกระเรียนนะมันจะมีกระเรียนอีกแต่กระเรียนมันจะยืนอยู่กับที่แล้วก็ปล่อยคลื่นใส่เราส่วนปูก็ ปูจะค่อนข้างง่ายแต่ว่า เราจะโดนมันโจมตีง่ายมันจะเดินเหมือนปูเลยมันจะเดินเฉียงๆแล้วมันก็ปล่อยละอองใส่เราอะซึ่งไม่ได้ยากอะไรมากมายนัก ถ้าเจอก็ลองเล่นดูแล้วกันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ต่อไปใครกระรอกกระรอกอันนี้เฮ้ยเนี่ยก็กระเรียนนะโอเคเจอเกือบครบเลยกระรอกเนี่ยมันจะตีระยะประชิดนะครับอันนี้บอกเลยว่าหงุดหงิดมากเพราะมันจะตีที2จังหวะนะ แล้วมันจะหงุดหงิดจริงๆครับมันจะกระโดดทุบใส่ละอ้าวเวรกรรมผมลืมดูบล็อกเร็ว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 เจ็บหนักเลยนะครับเพราะศัตรูเนี่ย มันเดินผ่านน้ำได้ใช้คำนี้ศัตรูมันเดินผ่านน้ำได้นะครับ ต้องระวังกระเรียนด้วย โอเคถ้าพูดถึงตัวที่ผมเกลียดที่สุดคือเป็ดครับเป็ดนี่เกลียดสุดละต่อมาก็กระรอกเพราะว่ากระรอกมันไล่บี้ผมไง ส่วนกระเรียนมันหลบง่ายครับไม่เป็นไร แต่กระเรียนมันมา3ตัวนะก็ระวังหน่อยแล้วกันแต่ปกติมันจะไม่โจมตีพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงพักเบรกของผมเหมือนกันกระเรียนหลบง่าย <laughs> โอเคครบเรียบร้อยแล้วครับสิ่งที่ท่านผู้ชมไม่เห็นในคลิปนี้น่าจะเป็นปูนะน่าจะเป็นปูนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเก็บของดูหน่อยแล้วกันได้อะไรเอ่ยพลังงานไม่พอ ถ้าเกิดพลังงานไม่พอนะครับลองเปิดกระเป๋าดูนะฮะเพราะว่าเกมนี้มันจะแจกตัวของ ไอเสี้ยวพระจันทร์มาค่อนข้างเยอะนะครับก็มากดใช้ได้เลยนะครับได้60หน่วยนะครับเสี้ยวพระจันทร์คือพลังงานนั่นแหละเนาะได้จากการทำภารกิจต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่าได้ artifact แล้วก็ได้ตัวที่ไว้ใช้ในการอัปเกรดธาตุน้ำด้วยนะครับ สำหรับตัวต่อไปนะครับขอพูดถึงธาตุไฟก่อนกันแล้วกันนะครับมันก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ อธิบายไม่ถูกไอ้ตรงนี้คือไอ้ที่เป็นเมืองที่เป็นต้นไม้อ่ะนะมันก็จะตามทางมาเรื่อยๆเปิดแมปมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้ ซึ่งมันจะอยู่ในตรงนี้ครับเราสามารถเข้าได้2ทางคือเราจะอ้อมมาโดดลงจากด้านบนลงไปข้างล่างก็ได้หรือว่าบริเวณตรงที่วาร์ปเนี่ยครับมันจะมีถ้ำเดี๋ยวพาไปเลยก็แล้วกันนะครับเผื่อใครอยากจะเข้าถ้ำเนี่ยพอเราออกจากวาร์ปมาเนี่ยตรงมานิดเดียวเนี่ยเจอถ้ำอะไรไหมก็มุดถ้ำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอครับผม นี่ไงครับเข้ามาปุ๊บก็ร้อนระอุเลยครับผมเนี่ยแหละครับต้นไม้ธาตุไฟนะครับก็ใช้ธาตุน้ำนะครับดับไฟได้ดีที่สุดแล้วนะครับหรือถ้าเกิดมีน้ำแข็งก็ได้นะก็ก้อมแก้มไปได้ครับเพราะว่าน้ำแข็งเจอไฟมันละลายไงมันก็จะดีกว่าใช้ตัวที่มันเป็นธาตุน้ำนิดนึงต้องใช้คำว่านิดนึงด้วยนะถ้าเกิดใครมีน้องบาบาร่านะครับก็น่าจะคิดว่ามีกันหมดแล้วล่ะเลเวล20มีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ โอ้มันแนะนำการต่อสู้ศัตรูใหม่กดดูเลยก็แล้วกันนะครับจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ดู สังเกตอะไรไหมครับพฤติกรรมมันจะคล้ายๆกับไอตัวดอกไม้น้ำแข็งจำได้ปะจำดอกไม้น้ำแข็งได้ป่ะนั่นแหละพฤติกรรมมันจะคล้ายๆกันเลยครับก็คือจังหวะแรกเนี่ยมันก็จะมี ยิงใส่เรานะครับด้วยใช้มือข้างๆนะครับแล้วก็ชาร์จยิงเห็นไหมครับเดี๋ยวผมให้ดู pattern แล้วกันเนี่ยมี missile ด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหมพฤติกรรมมันจะคล้ายๆกับตัวไอ้น้ำแข็งนั่นแหละแล้วจุดอ่อนของมันเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงที่เดิมเลยคือตรงตูดมัน พอตูดมันพังปุ๊บมันก็จะล้ม <laughs> เข้าใจยังครับ แต่ว่ามันจะมีตัวระเบิดไฟเพิ่มเข้ามาด้วยนะให้เก่งขึ้นกว่าเดิมนิดนึงจังหวะนี้ก็ไฟฟ้าช็อตไปเลยก็ได้ครับเนี่ยสลับกันไป ไฟฟ้าช็อตแล้วก็น้ำเห็นไหมทำ combo สนุกสนานครับผมคราวนี้เหมือนเดิมครับพอมันตื่นขึ้นมามันจะควงเห็นไหมครับ แล้วคราวนี้จุดอ่อนก็จะไปอยู่ตรงหน้าของมันครับทีนี้แหละผมจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็ตรงที่ว่าแล้วผมจะเล็งหน้ามันได้ยังไงก็ต้องรอเอาหน้าของมันเนี่ยทุบลงมาที่พื้นก่อนส่วน skill ของมันนะครับเมื่อกี้เห็นมันเอาหน้าทุบพื้นแล้วก็จะมีคลื่นใช่ไหมครับก็เหมือนตัวน้ำแข็งเลยส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการ ยิงไฟทั่วฉากนะครับอันนี้ก็จะเหมือนตัวน้ำแข็งเช่นเดียวกันเห็นไหมครับถ้าเกิดเคยสู้กับตัวน้ำแข็งมาแล้วเนี่ยตัวนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ถ้ามีนักธนูน้ำหรือว่านักธนูที่ไม่ใช่ธาตุไฟนะโอ้ยิงสบายเลยแต่จะว่าไปธาตุไฟก็ยิงได้นะครับเพราะตัวมันไม่ได้ติดธาตุไฟนะเนี่ยเห็นไหมตัวมันไม่ได้ติดธาตุไฟนะครับ แต่ว่ายิงไฟเข้าน้อยเท่านั้นเอง ก็แล้วแต่กันแล้วกันครับแต่ผมนะจะใช้น้ำแบบนี้แหละครับชิวๆครับผม น้ำกับไฟฟ้าสลับกันไปครับผม อย่าลืมนะน้ำกับไฟฟ้าจะได้ชาร์จไฟฟ้านะครับก็จะทำให้การโจมตีเนี่ยมันเบิ้ลขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับแล้วมันก็แรงด้วยเห็นไหมครับ ทั้งนี้อยู่ที่ของเลยนะถ้าจะแรงขนาดนี้ก็ต้องมีของในระดับหนึ่งนะ ทีนี้พอมันล้มแล้วนะครับเหมือนเดิมครับมันจะพยศแล้วดูจุดอ่อนของมันเห็นไหมครับจุดอ่อนของมันเนี่ยจะกลายไปอยู่ตรงตูดของมันอีกแล้วครับผม เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเห็นไหมครับมันก็จะเหมือนกับตัวที่ผ่านๆมานั่นแหละที่เป็นดอกไม้น้ำแข็งอ่ะ มันคล้ายๆกันคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นก็สู้ๆกันแล้วกันนะครับใครที่อัดมันตายยากก็อย่าลืมไปอัปเกรดเหมือนเดิมครับพูดเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ช่วงนี้เราน่าจะมี artifact มีอะไรมากเพียงพอที่จะอัปเกรดได้ละมั้ง โอเคครับผม เพราะนั้นตัวธาตุไฟนะครับ เรียกได้ว่า รูปแบบการต่อสู้จะคล้ายธาตุน้ำแข็งมากๆ ไอ้ต้นไม้อะนะ คล้ายธาตุน้ำแข็งมากๆ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะตีเหมือนกับ movement หรือว่าอะไรของมันจะเร็วกว่าเล็กน้อยนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็คือไอ้ลูกบาศก์ธาตุดินนะครับ มันจะอยู่บริเวณนี้ครับ ถ้านึกภาพไม่ออกนี่ซูมออกเยอะๆเลยกันแล้วกันนะครับ มันจะค่อนข้างไกลนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าเราประจนภัยมาเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ก็คือเมืองต้นไม้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเมืองท่าเรือ บริเวณก่อนที่จะถึงเมืองท่าเรือเนี่ย มันจะมีตรงนี้ใช่ไหมที่เอาไว้สักการะ แล้วมันจะมีจุดวาร์ปแถวๆนี้ด้วย เนี่ย เอาตรงนี้ก็ได้ครับ วาร์ปมาตรงนี้ก่อน แล้วก็เดินมาบริเวณหน้าผาครับ เราสามารถที่จะใช้เครื่องร่อนร่อนมาถึงได้นะครับ ถึงตรงนี้ท่านผู้ชมคงจะมีพลังงานเกิน น่าจะเกิน 150 กันหมดแล้วมั้ง มันมาได้อยู่แล้ว แค่มีพลังงาน100นิดๆก็มาได้ หรือถ้าเกิดเอา safe safe หน่อยก็อาจจะใช้ตัวละครธาตุน้ำแข็ง ปูทางบนพื้นน้ำนะครับ เดินมาก็ได้นะครับ นั่นแหละ พอเรามาครั้งแรกเนี่ย เรามาถึงตรงนี้ได้แล้วก็จะเปิดจุดวาร์ปได้แล้วไง ทีนี้มันจะหงุดหงิดอย่างหนึ่งคือ เวลาเราจะมาก่อนเนี่ยมันต้องอ้อมมาอย่างเงี้ยครับ มันจะวิ่งมาตรงๆเลยไม่ได้ เพราะนั้นก็พิจารณาดีๆกันแล้วกันนะครับในการเดินทางนะครับสำหรับการจัดทีมนะครับ ทีมอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ แต่แนะนำให้มีตัวดาบใหญ่ไว้ทำลายเสานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราอาจจะเจ็บหนักได้ในบางจังหวะนะครับ โอเคอะลองดูเลยก็แล้วกันนะครับ วาร์ปยังไม่วาร์ปมันสร้างเสาครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำลายเลยนะครับ แล้วผมก็จะดูพฤติกรรมของมันด้วย ว่ามันมาหาผมหรือยัง <laughs> ต้องระวังต้องระวัง เอ้ยมันวาร์ปครับ ดูได้วาร์ปไปไหน เอ้ย ถ้ามันวาร์ปมาใกล้ๆเราถอยเลย เนี่ย เดี๋ยวมันจะมี damage เกิดนะครับ เห็นปะ เพราะนั้นก็เป็นไปได้ก็ทำลายเสาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ เอ้ย มันวาร์ปมาใกล้ๆ ถ้ามันวาร์ปมาใกล้ๆ มันจะใช้ค้อนทุบครับ อันนี้แล้วแต่เรานะ เราจะโจมตีมันเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะขอทำลายเสาก่อน โอเค แตกไปอีกหนึ่ง ศัตรูไปไหนมองไม่เห็น อยู่ตรงนู้น เอ้ย ระวังระวัง มันกำลังจะไล่เวทใส่เราครับ เห็นปะเห็นมันเป็นลักษณะเหมือนเมื่อกี้ไหม มันจะคล้ายๆเพชรอ่ะ มันจะล็อกเป้าที่เราครับ หรือดูที่ตัวละครเราก็ได้นะ มันจะมีเหมือนกับออร่าล้อมรอบอ่ะ คือมันกำลังล็อกเป้าเราครับ ก็พยายามหาจังหวะ dash ดีๆ เฮ้ย นี่ถอยถอย ถ้าเกิดมันม้วนอย่างนี้คือมันจะใช้เสาของมันอะสั่นเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่ทำลายเสาเลยอ่ะ มันจะหลบยากมาก อาจจะต้องมาปีนไอเนี่ย <laughs> ปีนเสานอกเนี่ยหลบ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าทำลายเสาไปบ้างก็ได้นะครับ ก็จริงๆทำลาย2อันพอแล้วมั้ง ที่เหลือก็หลบเอา แต่ถ้าเกิดถ้าเราไม่ทำลายเสาก็จะเป็นอย่างเงี้ย เราจะโจมตีมันระยะประชิดไม่ได้ไง เราก็ต้องแบบว่ายิงมันอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ปีนเสา เอ้ยแต่ปีนไม่ได้นะ เสานี้ปีนไม่ได้ เสานี้ปีนไม่ได้นะครับ ต้องยิงมันจากระยะประชิด เฮ้ยมันมาแล้ว ถอย โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมดู จริงๆต้องถอยจากด้านหลัง ไม่เป็นไรหรอก พลาดนิดนึงฮะ ให้ท่านผู้ชมเห็นไงว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้ <laughs> อ้างซะเลย <laughs> อ้างซะเลย อันนี้มันยิง missile ใส่เรา หลบธรรมดาได้ไม่ต้อง dash ด้วยนะครับ โอเค ไม่วาร์ปเนาะรอดูพฤติกรรมต่อ วาร์ปมาใกล้ๆเราหลบด้านหลังเลยหลบด้านหลัง โอเคเอาล่ะคราวนี้ก็ลุยต่อครับผมจะเริ่มโจมตีใส่มาแล้วนะก่อนหน้านี้ผมทำลายเสาใช่ไหมพอละ3เสา โอเค วาร์ปไปอยู่นู่นครับดูพฤติกรรมมัน อันนี้มันจะปล่อยหินใส่รัวๆนะครับแต่ว่ามันไม่ย้ายจุดนะมันก็จะปล่อยที่เดิมรัวๆก็เดินหลบๆหน่อยละกัน โอเคไปไหนละ ไปนู่นแล้วนะครับดูตัวมันโอเคอันนี้มันยิงธรรมดา โอเคยิง เป้ง เป้ง เป้งไม่ค่อยเข้าละ เอาละดูพฤติกรรมมันต่อนะครับ วาร์ปไปไหนวาร์ปมาข้างๆผมถอยเลยถอยเลย นี่แน่อย่าออกนอกวงมากนะครับเดี๋ยวมันไปเกิดใหม่ ผมก็ใช้ combo นี่แหละน้ำไฟฟ้าเรื่อยๆครับผมครึ่งหลอดละ ไปไหนละ นี่ระวังมันล็อกตัวละล็อกตัวละ dash เห็นไหมครับ อันนี้ต้องใช้ทักษะคล้ายๆเกมแนวดนตรีนิดนึงครับ วงหายปุ๊บกด dash ยังไงต่อพี่ warp มาไหน warp ไปที่เสานี่มัน dash ไอ้มันไม่ใช่ dash มันจะล็อกเราแล้ว dash โอเค ตื่นเต้นนิดนึงครับพูดสลิ้นพันเลยตัวนี้ โอเคใกล้ตายแล้วนะครับแล้วเวลามันใกล้ตายมันจะมีเสานะก็ต้องทำลายเสาด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเลือดมันจะเพิ่มนะครับโอ้ยพูดผิดอีกแล้วถอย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  ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับบางทีแบบลิ้นพันไง นี่มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียว นี่ไงมันจะสร้างเสานะครับเพราะนั้นก็อย่างที่บอกครับก็คือจังหวะนี้แหละครับ ต้องใช้โนเอลให้ดีครับ แตกไป
任せて。騎士の風格に気をつけます。
นี่นะไปเองไปเองถ้าแตกหมดมันก็ตายนะถ้าแตกไม่หมดก็เลือดมันจะฟื้นนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ต้องสู้กับมันอีกเข้าใจใช่ไหมมันจะเหมือนอารมณ์ประมาณตัวลูกบาศก์อื่นๆที่ผ่านมานั่นแหละก็คือถ้าเกิดเราทำลายไม่ทันมันก็จะฟื้นเลือดเล็กน้อยนะครับแล้วก็สู้มันใหม่ ด้วยสไตล์แบบเดิมๆมันไม่ได้มี pattern การโจมตีแบบใหม่แล้วมันก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่ารอบต่อไปเนี่ยเสามันจะไม่ใช่3เสาแล้วไงถ้าเกิดเราทำลายไปได้2เสามันก็จะเหลือเสาเดียวใช่ไหมครับนั่นแหละมันก็จะเหลือเสาเดียวมันจะง่ายขึ้นนะครับก็ลองดูกันแล้วกันนะครับก็น่าจะจบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบอสทั้ง3ตัวนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ถ้าเกิดใครมีอะไรเพิ่มเติมก็ทิ้งท้ายไว้ได้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าคือทีมผมเนี่ยจะเป็นทีมที่สามารถหาได้ฟรีๆ ก็จะไม่ค่อยเอาตัวแบบพิสดารหรือเปิดกาชามาให้ดูนะครับเพราะว่าบางทีบางคนก็หาไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ